ก็ให้700,000น่ะ
มานั่งมานั่ง
ทั้งที่โดนเอาซะทั้งปอก
มาอีหน่อยอีหน่อยอะโคแต่ขี้ดอกเบา
ว่าเอ๊ะมาเสมอ ก็พยายามเอางอกว่า
มา
ช้างหาไฟวะเนาะ
จ้างเอาเน่าจี้
ช้างมาแนมที่มอบมุดอบจนี่เลยอ่ะนี่นะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ ช่องปู่ลุนพลายมาเหล็กนะคะ วันนี้มีการเส้น
เรื่องมาปลายองมาไปเจนะก็เจ
ประกรรมของ
ทางระ
ที่บ้านของปู่ลุนนะคะเส้นประกรรมเนื่องจากว่า
เมื่อแน่พนมเอกเรื่องอันอบจน้อยเอกแต่ต้องรับ
ลูกหลานอยู่ดีมีสุขลูกหลาน คิด ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีนะคะวันนี้เป็นของควานเบนก่อนนะคะ กินวันนี้ของพลายงามของบัวงามนะคะ จะมีการเส้นไหว้ น่าจะเป็นเดือน8นะคะเดือน8 เพราะว่าตอนนี้คะแนนยังไม่ครบนะคะตอนนี้คะแนนยังไม่ครบของน้องบัวงามนะคะ
อยู่ไว้นู่นมาเอ้ยพอจ้า เอ๊ะ ก็มึงจั่วเจาะไม่เอ้ย
จะมีการประจิประจะแล้วก็จะมีการ ให้กินทีหลังอีกนะคะ ยังอยู่อีก หลายอย่างเลยนะคะ ยังอยู่อีกหลายอย่าง บายศรีสู่ขวัญให้น้องบัวงาม แล้วก็ประจิประจะให้น้องบัวงาม แล้วก็เส้นประกำให้น้องบัวงาม ของน้องบัวงามเหลืออีกตั้ง3อย่าง4อย่างนะคะ ตั้งแต่กลับมาบ้านยังไม่ได้เส้นอะไรสักอย่าง เพราะว่าเรายังขาดคะแนนอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็ให้ของขวัญเบนก่อน ตอนนี้ของขวัญเบนมากินนะคะ เนื่องจาก ขวัญเบน คิดลุล่วงทุกอย่าง ไปด้วยได้ดีนะคะ เราก็มาเส้นตอบแทนนะคะมาเส้นตอบแทนให้กับ
ก่อนก็มวยก่อนโบก็ตะเวนในเจ้านี่ ก็มวยจุระยะโซแห้งแล้ว
ประกำสารประกำของปู่รุน
จ่ายเราเออ
มีนะคะ เครื่องเส้นประกำมีหัวหมูนะคะ มีหัวหมู
ก็มาให้ตัวเรา
มีเป็ด
เพื่ออร่อยนึงเบียนตัวบ่เพียง
มีเป็ดมีไก่หมากพลู
เรา ปั้นให้เขาแน่
ธูปเทียน ผลหมากรากไม้
มาให้ว่ากลัวเราดึงกลัว
มี น้ำส้ม
นอกไม่ใบนะ
มีเหล้าขาว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเหล้าขาวนะคะ
พอหมอจาหมอเออไม่เอ้ย
เหล้าขาว ไม่ว่าจะเส้นจุดไหนที่ไหนก็ต้องมีเหล้าขาว
ยาโทษโถที่ ตามมาคอนั่นนี่ฮะนี่ที่จาหมอ
เพราะว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่คนเฒ่าโบราณมาตั้งแต่เนิ่นนานเนาะ
เออฮะ
มีเหล้าขาว
หมอตอบหมอ
เป็นการ
แซงแล้วบ่
เส้นไหว้เป็นอันแรกเลย อันดับแรกเลย
เย้
เรียนนะ
จะโมจั่ว
เอ้ยไม่เอ้ย
นั่งกับย่าเร็วเร็ว เย้
คุณติ๋วนี่
ก่อนแม่เอาจีออกกันแม่
แม่เอาจีออก
เอาจีออกก่อนจะได้ยกให้มันเร็ว
จีมานี่มา จีมานี่
ยกให้แม่มึงก่อนแม่มึงยกให้มึง
จีอยู่กับพี่ปาง
ยกให้แม่ก่อน
หน้าฟาดละฟาดเย็นนะบ่เปิด
หน้าฟาดละนี่ฮะฟาดละฟาดเย็น
เป็นตาม ขั้นตอนนะคะของขวัญเบนก็ต้องยกให้แม่ขวัญเบนก่อน แม่ขวัญเบนก็ต้องยกให้ ยายพุทธกับตาลุนยายพุทธตาลุนก็ยกให้กับ
แม่ละ
แม่แกดแม่ละ
ให้กูทำแม่ให้
ตามขั้นตอนนะตามขั้นตอน เป็นทีละขั้นบันไดนะทีละขั้นบันได
แน่เข้าเอ้ยแน่จับปลอลีอีปอง
มันอยู่ออนจ่าได้แน่ จ่าจังหวัด
<laughs> จับปลอลีอีปอง <laughs> ปลอลีอาเบน
จ่า
เว้น อยากเป็น
<laughs> เออ
เรา
อาเบนอาเบนเลออันนี้ปอง
เราแน่
ที่เป็นการพูดการสื่อสารนี้เป็นภาษาของ พื้นบ้านของแม่ควานนะคะ เวลาเราเรียก
แม่จับเทียน
ประกำเรียกผีประกำเรียก
แม่จับเทียนเทียนมา
พระภูมิจุดนี้เราจะพูดเป็นภาษาสวย
โอ้ยหอม
พูดเป็นภาษาสวยภาษาพื้นบ้าน ท่านใดแม่แม่ FC ที่ไม่เข้าใจแม่ควานก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษขออภัย เพราะว่าเป็นภาษาพื้นบ้านของแม่ควานเนาะ เราต้องเรียกเป็นภาษาพื้นบ้านของแม่ควาน ให้ปู่ย่าตาทวดเราเข้าใจเนาะ
จ้าจี้จ้า ท่านอ่อนจ้ากับเลอะจุอังแน่เนื้อ
จ้าลีจ้าตาจ้าด้วย ง่อยปลอมง่อยเบียร์น้ำส้ม
ต้มน้ำมันน่ะเนาะ
ยึดมาซ้ำๆก็เอ้
เบี้ยว่ะ
เบียร์นะบ่เปิดเบียร์
เปิดว่ะ เอ้ยไม่แน่
ธูปเทียนจ้องระบ
สนอบ จิสลงจิสใบตุกันคือตัวเอ
ไอ้กำมันก็จวดทิศ
เจ้าก็มันเน่เน่เจ้าก็มัน
เจ้ากำมันก็ต้องจวดทิศ
เออ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยจิจวดจิสโลงจิสบาย
คนนี้จังของน้องดาไม่ออนฟังกัน
อันนี้ของลูกด้าที่คุณตาว่านะคะลูกด้าเอามาให้น้องบัวงาม แล้วก็เป็นครอบครัวของคุณปู่ลุนนะคะ น้องบัว เอามาให้น้องบัวงาม อันนี้เนาะชื่อนะคะ ชื่อพรายงาม คนนี้ชื่อพรายงาม คนนี้ชื่อแสงจันทร์ ที่อยู่ป่าก็คือน้องบัวงาม วันนี้น้องบัวงามยังไม่ได้มาด้วย เพราะว่า ยังไม่ถึงพิธีการของน้องบัวงามเนาะยังไม่ถึงพิธีการของน้องบัวงาม ขอให้ ถึงเวลาก่อนนะคะ น่าจะเป็นเดือน8เพราะว่าเดือน7นี้คุณตาบอกว่าเป็นเดือนที่คลิก เดือนคู่เราถึงจะทำพิธีกรรมได้ เดือนขี้เรายังไม่ได้ทำพิธีกรรม แต่เส้นไหว้แบบนี้ไม่ใช่เส้นไหว้เรื่องอะไร เส้นไหว้เรื่องลูกหลาน
จ่าจังหวัดบุญเราอยู่เราเต้เนี่ย
อยู่ดีมีสุขลูกหลาน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ก่อนเจ้ากอง บุญ
ทุกสิ่งทุกอย่างคิด
บุญเอ็นเดนเลยเอาจ้าแล้วก็จะจิตตะ จะจิตตะเก่งคนเราก็ออนเรา กูอาใจเอ็มบุญจะบยะเบอปละบแยงออนโลวัว จะจิ มีไปบุญบุญนอนจ้าก่อนเจ้าบุญจะบุญเดียก็ต้องเต้เต้แล้วก็ออนจิตขึ้น สนับสนุนออนก่อนเจ้าในมังมีสีสุขธรรมาค้าขึ้น สาธุ ตึงวัดยงจองกาดเด้อ งวดแล้วก็จับรอยบุญจาดูจาดะเนี่ย เรื่องจากเครื่องวัดมาเทียมตอนงวดเทียม โอ้ย ลูกเฒ่าโอ้ยเนี่ย
นี่นะคะ ขึ้นได้เฉพาะผู้ชาย ลูกเขยก็ขึ้นไม่ได้ ผู้หญิงลูกหลานก็ต้องอยู่ข้างล่าง นี่เป็นการเซ่นไหว้ผีประกำที่ลูกหลานอยู่ดีมีสุข วันนี้ทางครอบครัวของคุณปู่ลุนนะคะ จะได้มาทำการเซ่นประกำให้กับญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะ ญาติพี่น้องทุกคน เราจะเรียกชื่อทุกท่านที่ท่านได้สนับสนุนคะแนนมานะคะ ที่ท่านได้สนับสนุนคะแนนมา ยังมีอีกนะคะ น่าจะเป็นเดือน 8 นะคะ เป็นการเซ่นให้ผีประกำได้รับรู้ว่าน้องบัวงามตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้ว แล้วก็ผ่านพิธีกรรมอย่างเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะมาทำการเซ่น แล้วก็ทำการบายศรีสู่ขวัญให้น้อง แล้วก็เป็นเรียกชื่อให้น้องอีกนะ เรียกชื่อให้น้อง
ไอ้ไว้ ไอ้เนื้อจะไอ้แล้ว ไอ้เนื้อจะไอ้แล้ว ไว้
นี่นะคะ เดี๋ยวมีการเซ่น งวดหน้าเราจะพาน้องมาด้วยนะคะ มาด้วย มาเซ่นที่นี่นะคะ มาเซ่นที่นี่ เพราะว่าที่นี่คือศาลประกำของคุณปู่ลุน
ห่างกันบนนี้จ้ะ
นี่คือ คนนี้ชื่อ คือพลายแสงจันทร์
บุญแสนบุญมาแล้ว ไอ้สัตว์ตุงจ่าตุง
อีกตัวหนึ่ง
ตันบุญแสนเนาะ
พลายงาม พลายงามกับบัวงามนะคะ จะเหมือนกันนะคะ อีกคนหนึ่ง คนนี้คือพลายงาม อีกคนหนึ่งชื่อบัวงามเนาะ
อาจารย์ก็ว่า
เนาะ อีกคนหนึ่งชื่อบัวงาม อีกคนหนึ่งชื่อพลายงาม มีสองคน
หมดเสื้อสิงห้องวะ น้องเตเอง มาให้บานเตเอง
นี่ไง มีผ้าไหมอย่างสวยเลยนะคะ ผ้าไหมผืนยาวมาก ผืนยาว ผ้าไหมนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ของคุณด้ามาจากสุรินทร์นะคะ ได้เอามาให้ผูกต้อนรับขวัญน้องบัวงาม น้องบัวงาม เอามาต้อนรับขวัญน้องบัวงาม เอาผ้าไหมมาต้อนรับเลยนะคะ คุณด้า
วันเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์วันอังคาร
จันทร์ถึงศุกร์ยาย จันทร์อังคาร
<laughs> เอซอฮอเบนยอนในถือ โครงนี่
เอาสอด เอาสอดเข้าหัน
เอ็งโครงซอจะเอาได้ถือ ตั้งแต่ได้โครง โอ้ย น่ะดันละไว้แน่นี่ ไปปอนน่ะ
แฟนไปแฟนมันเหื่อยง่าย
โอ้ย เท่าหาจีกอดจูกอด
ง่ายๆ แต่
น้องออกก่อน นี่ออกอ่อน
ก็ได้ปากจีกรอบจีกรอบจีกรอบ
<laughs> ยังจะออบเลยจีรถบัส โอ้
อันมาหันเอฮะ ทำโกนก็ตัวบุญ
แม่เนาะ
แม่ เอาเรายิงเราเตะจ้าด้วย
กล้ามาเว้ากันเนาะ
เรายิงเราเตะ
จ้า จ้า ด้วย จ้า มาโอมาก่อน ตู้จ้าแล้ว
เอ้ย เจ้าก็มันได้แน่ นุกอยอุ้ยก็เดล จูจ้าจูงอยของเจ้าก็มันเด้อเน่เด้อ
ที่มาอยู่ตะกูจ้าดูตัวเองแล้วจ้า พัฒนาจูเซนประกำ
โบ
น้องจูกินครอบครัวตัวนี้จูเฮจูบุญมา
กำลังดิ้งบ่ ตะดิ้งแล้วกำลังขึ้นเปิ้
เอ๊ะ
หาตั้งนึก
ไอ้นึกให้ เอ อำปะใจเลย ปลอลิสมาไอ รวยตาตู้
บ่บื้อนะเจียงบ่าเจียงไปแน่เนาะ
กลัวนักก็อย่าก่อน อย่าเจ้ามงจิจ้าเด้อ
เพียงนะเอ้ย จ้าจนกลับ
จ้าปลอลิ
ก่อนเจ้าจิว่าเวียกว่างานบนนา กระตุ้นจิปกปักรักษาหาด ปะเสียค่ารถบ่ ทุกเหาะก็ก่อนเจ้าโตโดอ่อนจีแล้ว
รถเก๋งรถกระบะ
จะชี้คนนักกำปะเสียค่ารถ ก่อนเจ้าอ่อนครบทุกอย่างแล้ว โอ้ บ่นางแกลมแล้วไม่ปลอลินึกว่าตู โอ้ ก่อนเจ้าจิโตลานค้าก็ไม่เลิกก่อนเจ้า ก่อนเจ้าหน้าไปตันบูลก็จิโตงอเองเด้อ
ไปโดงได้
เป็นการเส้นที่เรียกว่าลูกอ่อนแต่งงานนะคะ จะมีผ้าถุง มีผ้าถุงผู้หญิง แล้วก็สรงผู้ชาย อันนี้
พ่อขวัญพ่อเจ้าว่า
เป็น นี่จะเป็น
โอ้ยนะ โอ้ย
แม่ข้างช่วยแม่ละ
นี่ข้างช่วย
โอ้ย มาดึงแหกกันแล้ว
แม่ว่าใหญ่
นั่นคือ
ก็เราไปแหกค่ะ
โอ้ ยัง เดี๋ยวขอดูคางไก่ว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าจะเป็นยังไง ทำนายคางไก่ ทำนายคางไก่ เดี๋ยวรอตาลุนนะ เดี๋ยวรอตาลุนมาดูคางไก่ว่าจะเป็นไปยังไง
ไอ้บนปลาก็เฮ้ยปลาบอยปลาบอยแยงอ่ะ
ส้มจุ
นอนเอ็มมาแบบปัลเฮ้ยน่ะบ่หุย ไอ้กลัว
โอ้ยเขาด้วยจานแล้วก่อนเจ้ากันไม่คมไม่กลางเด้อคันที่โศกไอ้ข้างไก่บ้านคันที่มันไอ้ข้างไก่กูด ก่อนเจ้าของพลึกก่อนเจ้าบุญปื้อเด้อนี่จิตจ่าทุกวัด ในกลางช่วยเด้อ
อันเปื้อสะอาดสะอาด
ในประชาคันยาตัวเองในประชังยิ้ม แหละไป
ยังไม่เมายังไม่เมา จะเหมาหมดเลย ยังไม่เมายังไม่ถึงใจ จะเหมาให้หมดทั้งขวด
ไอ้สดง่ายแน่นี่ บอกไป
โอ้ยแม่สาว
ให้โกบันนี่
คอยเราเยี่ย
ไอ้ลอจีบีบื้อน่ะไปจี้ พูดเพลงไอ้นึงจ้อ
เบิกเลยจิกเลยนะ ตุ่มบากลังไอ้ลูกมวย บื้อเนี่ยนะลุงตอนที่ดึกหายต่ำ
ทันไปซ่องน้ำไปพีออก
อายุซ้อนยั่วเนี่ย
โอ้ยเออาทำหน้าเทิน
บุญงอกบุญง่วงโอ้
กันละบุญจาเนาะฮะเนาะ
เอ้ย
มึงจ้ามึงจุด
จาก
กล้าจ้าเทิน
เป็น
จ้าเจียงเสน่ห์
ว่าดีมากเลยนะคะคางไก่แบบนี้
เจียง
ว่าเป็นการ
จ้าตลอดเลย
เสียงทายคางไก่ที่ดี
ถาม
ให้เฮ้ยดิงล้อ ขโมยละก็ละจู
โอ้
เนี่ยมันต้นมองจี
อย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรง มันจะหัก เข้าใจไหม พูดนะ
ได้จุดนี้ ได้จุดเพื่อกี่
ก็ได้ก็หรอ
ได้จุดนี้ เพื่อกี่ ได้ที่เลย เพื่อกี่ เพื่อกี่เพื่อ กูแทงเลย กูแทง
แม่ขอตังค์ซื้อขนมหน่อย
กูแทง
มันอยู่ในกระเป๋าข้างใน
นั่งลงกูแทง กูแทง
เอาทั้งสองเลยเป็ดเอาพ่อใหญ่ แต่หมูนี่เอาให้เพิ่น
ทีนี้ก็เป็นการเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะแบ่ง หมูแบ่งไก่แบ่งเป็ดให้ กับ ญาติๆที่มา ในวันนี้ด้วยนะคะ